มาดูเรื่องร้อนๆของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหน่อยครับว่าเมื่อหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปบรรยายกฎหมายและในระหว่างบรรยายกฎหมายนั้นน่ะมันมีการพูดถึงพรรคก้าวไกลที่ตัวเองสั่งยุบไปว่าต้องขอบคุณผมนะเห็นไหมวันเดียวได้เงินบริจาคต้องยี่สิบกว่าล้านทำเอาโซเชียลมีเดียระอุครับเพราะว่าแผลมันยังสดอยู่คือในระหว่างการบรรยายเนี่ยมันก็สร้างกระแสให้กับโซเชียลมีเดียเยอะนะครับคนก็ถามว่าเป็นถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ่ะออกมาแสดงความเห็น มีอคติแบบนี้มันทำได้ด้วยเหรอ คนก็ถามมาถึงผมว่าอ้าว ตัวเองสอยนายกได้แล้วเราจะสอยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมไปดูวิธีการสอยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตามกฎหมายรัฐธรรมนูญกันหน่อยในมาตราสองศูนย์แปดนะครับเขาบอกว่า นอกจากการพ้นตำแหน่งตามวาระของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วคือ อยู่ครบระยะเวลาห้าปีเจ็ดปีนี่แหละครับตามที่กฎหมายกำหนดไว้เขาก็จะไปตามระยะเวลาเอง แต่มันจะมีอยู่อีกกรณีหนึ่งก็คือในอนุห้าในมาตราสองศูนย์แปดอนุห้า ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พ้นจากตำแหน่งด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสามในสี่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเท่าที่มีอยู่เพราะเหตุฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไอ้สามในสี่เสียงเนี่ยก็น่าจะหมายถึงมีมติ สอง สองเสียงที่เห็นชอบอีกเจ็ดเสียง ให้พ้นก็คือเอาง่ายๆว่าสามในสี่ก็คืออ่ะคนที่โดนสอบจริยธรรมอาจจะงดออกเสียงหรือไม่เข้าประชุมในวาระนั้นก็จะเหลืออยู่แปดคนเท่านั้นก็คือตุลาการแปดคนเนี่ยจะต้องมีหกคน เป็นอย่างน้อยที่มีมติขับตุลาการด้วยกันออกเท่ากับว่าถ้ามีคนที่เห็นด้วยเกินกว่าสองคนว่าไม่ให้ขับ เขาก็ยังอยู่ต่อได้ด้วยมาตรฐานทางจริยธรรมที่ดีงาม แต่ขณะที่นายกเศรษฐานั้นใช้มติให้พ้นห้าต่อสี่เท่านั้นเอง แน่นอนว่าถ้าถามเรื่องคือคือนายกเศรษฐาโดนเรื่องจริยธรรมใช่ไหม รอบนี้ก็มีการตั้งคำถามกับจริยธรรมของตุลาการเหมือนกันอ่าว่าเนี่ยของท่านใช้อย่างเงี้ยท่านไปบรรยายอย่างเงี้ยมันดูรู้รู้เลยว่าท่านจะมีอคติเขามองว่าท่านมีอคติอ่าคุณอดิศรเพียงเกษเนี่ยของเพื่อไทยก็ออกมาโยกเหมือนกันนะครับว่าจะตั้งกระทู้ถามเรื่องนี้ในสภาเหมือนกันเอาละสิ แถมยังใช้คำหนักด้วยนะครับว่าเนี่ยถ้าเป็นพระเนี่ยนะครับ คือตุลาการเนี่ยท่านท่านใช้คำอย่างนี้ฮะเรายกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเอาไว้สูงมากแต่วันนี้ท่านลงมาคลุกฝุ่น มันก็ต้องมีการตรวจสอบจริยธรรมคุณอดิศรเพียงเกษเนี่ยใช้คำไปไกลกว่านั้นนะโดยบอกว่านี่ถ้าเป็นพระเนี่ยนั่นถือว่าปาราชิกแล้วด้วยซ้ำเอาละสิรอบนี้ฝ่ายการเมืองจะขย่ำตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคืนซะแล้วครับ